สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงหน่อไม้ดองเจ้า หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อขวบเนาะ แกงใส่ปลาสองตัวเจ้า ปลาไท้ มีพริกแกง มีใบโหระพาแมงลักเนาะ ไปเจ้าให้ไปทำกันเนาะ เอาพริกแกงลงก่อนเจ้า ไปซื้ออันปลาไท้ ตัวหมอกหามหมอหามมาแกงเนาะ ใส่สองตัวเจ้า <laughs> หน่อไม้ดองเนาะ กินข้าวล้ำเห็นแล้ว เวลาแกงหน่อนี่นะเจ้า มาจะว่ากินมันวันเดียวมันจะหายนะ เป็นอาทิตย์พุ่นนะเจ้า อยู่ในบ้านเนี่ย ป้าดาวต้องเปิดเครื่องดูดเช้าสี่ชั่วโมงนะ <coughs> เจ้าที่ที่ก็เอาหน่อไม้ดองใส่เลย เจ้า แกงป่าเจ้า ใส่ปลาเป็นจีนนะมะรู้ต่างกิน มานะเจ้า มากิ๋นกับกั๋นเจ้า แกงหน่อไม้ดองใส่ป๋า แกงแบบบ้านๆเมืองๆเฮานี่แหละเจ้า แต่ป้าดาวใส่พริกแห้งบ่ได้เนาะ แกงกันดูเจ้าบ้านเฮาเนาะ ป่าก็ถูก หน่อก็หาเอาเองกันได้เนาะ บางคนก็บ่มีก็ซื้อเอาอย่างกับป้าดาวเนี่ยกันเนาะ แต่บ้านเฮามันของเนี่ยจะถูกกว่าเมืองนอก เมืองนอกนะเจ้า สมมุติว่าป้าดาวไปซื้อปลาหนึ่งตัวนะ ปลาหนึ่งตัวประมาณหนึ่งร้อยบาทอีนะสมมติว่าอีนะ อันนี้ตัวหนึ่งนะเจ้า สมมติว่าตัวหนึ่งนี่นะถ้าญี่ปุ่นนะประมาณสองร้อยปลายเจ้า แพงนะเจ้าปลาตัวแค่นี้เจ้าสองร้อยปลาย สมมติว่าสองร้อยแปดสิบเอียนเนาะ ตัวหนึ่งสองร้อยแปดสิบก็จะบวกภาษีไปแหมแปดเปอร์เซ็นต์เจ้า ภาษีแปดเปอร์เซ็นต์นะ ของทุกอย่างภาษีแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าครองชีพเปิ้นสูงอีกอะ ทุกอย่างที่วางขายในร้านนั่นนะเจ้าที่ป้าดาวไปซื้อกับข้าวที่ถ่ายคลิปผู้ชมนั่นนะ ภาษีแปดเปอร์เซ็นต์เป็นผักเป็นไม้นั่นนะต่อมัดนั่นนะ จะเอากี่มัดกระจ่างเถอะต่อมัด หนึ่งมัดกับแปดเปอร์เซ็นต์ คุณคิดเป็นมัดนะเจ้า แต่พวกแอลกอฮอล์ สิบเปอร์เซ็นต์เจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เผลอๆแหมหน่อยก็จะขึ้นแหมเจ้า ภาษี แต่ประชาชนปกติอันอยู่ได้นะเจ้า เพราะรายได้ถึงสูงเนาะ ของมันแพงเขาก็ไปกินมันอย่างเจ้า ซื้อของที่เขากินได้อ่ะ แต่เป็นขยันเจ้าอีกอะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำรัฐบาลซื้อมาหันประชาชนเป็นบนอืมผมจะจมจะบนนะแล้วแต่มันจะซื้อราคาละเหรอนี่เจ้าใส่ใบแมงลักสดก็มีเนาะเอาสีนอกน้ำไว้ก็มีเจ้าแกงกันดูทำกันดูเจ้าโอ้เหมาะเจ้าป่านะซื้อป่าเป็นจีนมาแกงใส่เจ้ารู้ต่างกินเจ้าเหมาะ แกงเสียเรียบร้อยละเจ้าแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาไท้ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ